เล็บจะหักแล้วเนี่ยรอบสอง
ไหนเอาหน้า จูนถ่ายยัง
ไม่ได้กัดพี่หลุดแล้วอ่ะ
ถ่ายคลิปละ
ไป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 ทำงาน
ยังไม่ตื่นเลย
กดอะไรก็ไม่รู้
หน้าตายังไม่ค่อยจะตื่น
ตัวนิกนิก
หน้าตายังไม่ค่อยตื่น
ค่ะ
ชุดสวยค่ะ
ค่ะ
ไอเฟิร์น
พร้อมทุกอย่าง
ขึ้นข้างบน
สวัสดีค่ะ
สักสิ่งถ่ายสักสิ่ง
เดี๋ยวกลับด้วย
จริงเหรอ
รอเลย
จริงแต่หน้าไม่ได้แต่งไง
เดี๋ยวกลับด้วย
ไม่แต่งเลย
สักสิ่งแต่หน้าไม่ได้แต่ง
เปิดทางเข้าออกด้วยนะครับ ขวางประตูนะครับ
สวย
เหวยเหวย
นิกจ๋า
เหวย
นุกนิกจ๋ามา
เหวยเหวย
in the same ทุกหน้า
เหวี่ยง
ใส่แว่นใหญ่มาทุกคน เมื่อกี้
มีกระเป๋าใบเดียวเองเหรอ
เจ๊อีก เจ๊อีกเห็นเข้าไปไม่มีใครจำได้อะ
มีเป อ๋อ
เบิร์มาเลยอ่ะ
เอ็นด้วยนะเวลา
ว่า
โอ้เตรียมมาทั้งหมด
โทษไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่เก๋
ค่ะ
เออรถมา
บ้าแล้ว
เอาอันถอดทิ้งมาหมดเลยอ่ะ
standby แล้ว
เออดีละดีละจะได้
ขี้เกียจล้าง
ต้องถอดด้วย
ทุกวันก็หลับแบบคาแล้ว
เมื่อวาน
ถอดทิ้ง
ลืมไป
เออเออเออเอาแบบถอดทิ้งมาแล้วก็ถอดไหม น่าจะว่าถอด แต่ไม่มีตานะ
อืมเนาะเสื้อ
แต่ไอ
ละของทางเหนือใช่ไหมคะเหมือนของทางเหนือเลยอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นเสื้อของยี่ห้ออะไร
ขับรถดีๆนะคะคุณพ่อนุกนิกสวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มาเปาอะดิ
อ่ะ